ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อนี้กับเจ้วา channel เด้อค่ะเมื่อนี้เจ้วานะคะสิไปหาคุณยายหนาวเด้อค่ะ พี่น้อง ว่าเพิ่นน่ะจะไปถามเพิ่นว่าไปยืนยัน เมื่อนี้นะคะ ว่าเพิ่นน่ะได้ตัวเลขตัวใด เลขที่เพิ่นฝันมาน่ะเพิ่นยังยืนยันเป็นคำเดิมอยู่บ่เป็นตัวเดิมอยู่บ่นะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเจ๊วาก็มาด้วยกัน3คนนะคะ วันนี้ก็จะมีเจ๊ตัง channel แล้วก็บุญธรรมนำโชคด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณยายนาวด้วยกันนะคะ ว่าได้ตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามรับชมรับฟังคุณยายพูดนะคะ ว่ายังยืนยันตัวเดิมไหมกับที่คุณยายฝันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันคักแน่เนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนทุกท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งนำเพิ่นน่ะแหมค่ะว่าเพิ่นฝันคักนั่น เป็น <laughs> วันที่16สิมานี่เพิ่นซื้อตัวใดจังซี่แหมค่ะ เพิ่นก็จะให้มาติดตามเนาะเจ๊ว่าก็3ช่องนะคะก็มาติดตาม นำคุณยายนาวเด้อค่ะว่าได้ตัวใดเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะค่ะเนาะ ตามมาเลยค่ะ
อีกเพิ่น41เนาะเพิ่นซื้อแต่41แค่ละกำพุ่นเพิ่นซื้อ บ่ซื้อหน่อยเด้
โอ้ยยันตะข้างร้านร้านหน่อยโพดมัน
อืม
<laughs> ไปว่า
<laughs> โอ้ยซื้อมาให้ร้านหน่อยโพดข้าง
ให้ติดแต่ ยายเพิ่นว่ามื้อเช้าเนาะเพิ่นเข้าเมียเนาะ
ครับ
อันยายจะถือหวยเด้อเพิ่นว่ามื้อเช้าเพิ่นเข้าเมียถือเด้อว่าอีหล่าถืออยู่เพิ่นว่าแล้วถือยายจะให้เด้อ
อืม ค่ะ
จ้าจ้าเพิ่นว่าหนูก็เลยคังไงแล้วตาทำซื้อมาให้หนูเพิ่นว่าเออซื้อก็ไว้หั่นล่ะ
<laughs>
ซื้อให้แล้วบ่
เออ
ซื้อให้ร้านแล้ว
ขอยได้ว่ากู
ซื้อให้จัก
ละอัน
ขายพระอีตก
คนน่ะ
สอง
ท้องก็บักอันนั้นบักอเอียง้
โอ โอ้ซื้อร้านมาให้อันแล้วแต่
เอ้นายเพิ่นเว้ากันนายก็ตือคือ
ซื้อ
เหลือแต่เงินหยอด <laughs>
เก่าหลาจะต่อย้อนอีก เออให้ตูถือให้ตูสิให้ดอกคัน
ค่ะ
ว่าถือไปไกลๆให้กูเด้อข่อยว่า
<laughs>
ถือกอยู่ว่าซั่นมันว่า
โอ้ถ้าทำเพิ่นซื้ออันมาให้แล้วว่าติเลย
ถือกอยู่ เออตือกอยู่ในตือกอยู่หั่นบักอออีเอ็น
ซื้อข้างมาเตรียมใส่เงินนะทำถือเลขแน่นอนวะ
แม่นบ่ ร้านน่ะเหลี่ยมเนี่ย
โอ
ตือกอยู่มัน้ก็เว้าอ่อมมันตือกอยู่ได้ในถือกอยู่ว่าล่ะตือกอยู่
ค่ะ
เพิ่นไปกินของมันข่อยอยู่นั่นบ้านในติตือกเลขนั่งว่าบ่ตองเนาะเออถือไม่ใช่สิให้ดอก
ค่ะ
ให้สิให้เงินเสียข้างผู้ใดข้างให้ตาถ้ำของถ้ำข้างมาให้
ค่ะ เออคือดีใช่ไหม
เสียเอาใจเงินเพิ่นว่าเอออันถือเลขให้ตูให้เต็มมากอกภาษาข้างทั้งสี่ข่อยว่า
<laughs>
ข่อยว่า
<laughs>
โอ้ซื้อหน่อยๆโพดขังเนาะเอาในใหญ่ๆบัด
มันบ่เป็นเด้อ
ซื้ออันใหญ่นะบ่อันนี้ซื้อ sample ไว้สักก่อนลองไว้สักก่อน
ข่อยซื้อบ่ซื้อหน่อยคันบ่ถือคือข่อยทุกข์ไปเลย
ค่ะ
ข่อยบ่ซื้อหน่อยข่อยซื้อเลขซ้ำๆมัน 900เงินเพิ่นว่าข่อยบ่ซื้อหน่อยเองข่อยซื้อถือ
นี่นะคะ
<laughs> มันซื้อง่ายยายผมมันซื้อง่าย
ก็ถือบ่ถือก็โอเคไปเลย เพราะว่ามันบ่ได้กลับไง
มันไม่ได้กลับ
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปได้วัน
ครับ
แม่แม่
ข่อยตัว
แม่เว้าให้อันแฟนเขาฟังแหน่แม่ย้ำตัวนี้คือตัวใดเอา
โอ้ยก็ซื้อหลายถึงก็หลายตัวเนาะน่ะทำ
เอาตัวที่แม่มักๆกันแม่
ครับ
ซื้อหลายตัวอยู่นั่นแหล้
ก็เรียกความฝันของยายเนาะยาย
วมันก็ซื้อ
ก็นั่นล่ะเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแน่นี่ย้ำตัวเลขให้แน่แม่
โอ้ยเขาเจ้าสิซื้อดอกซื้อรถซ้ำๆ
33
33
ก็
กับ
41ตัวนั้นมันถึง
41
กับ41 เนาะยายเนาะถ้าจำบ่ผิดกับ
41
เฮา 41นั่นล่ะเฮา
41 ครับ
41ตรงกับอันเลขของพระอาจารย์อยู่โคราช
ก็ว่าคักอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันจังไหนเฮาก็ฝันได้อยู่นั่นละตัวนั่นล่ะแต่มันจังไหน
ครับ ครับ มันก็เป็นความฝันของยายเนาะยายเนาะไผมากกับซื้อน้ำเนาะ
แม่ตรงกับเลขอัน เลขอันของพระอาจารย์อยู่อันโคราชเพิ่นโทรมาบอกหนู41
ที่นึงตัวก็บอกกับทำนึง
ครับ
ค่ะ
ก็ยังว่า
ผมใส่ไปแล้ว
อีวันว่าก็จะเอาซอยไปก็จะเอาซอยไปจำแม่ป้าไปจำหาพ่อมึงบอกข่อยว่า มันสื่อคักแต่เด้ออีอันสื่อที่กูใจใหญ่แต่เด้
โอ้คันเอานี่คือเอา
ตัวเลขถือใจผมพร้อมบาดนี้
โอ้ ยมาที่หนึ่งถือใจใบตะรีตั้ง
ครับ
33 กับ 41นะคะ
เสื้อตั้งแต่ พ่อสอลุยเท่าพ่อสอนี่ท่านน่ะเศร้าซื้ออยู่เท่าละ20 กำพุ่นเด้อ
เน้น 33กับ 41นะคะ
ครับ
เท่าละ 20ใบ 30ใบพุ่นเด้
ท่านผู้ชมแม่ว่า
ครับ
เมื่อเช้ามาฝากข่อยไว้1,400พุ่นเด้
บอก
ฝากประชาบักเจ้ยแล้วฝากพ่อใหญ่ไว้แล้วบ่ซื้อหน่อยเด้
ค่ะ
คันถือแล้วถือแล้วคันบ่ถือแล้วคือโอเค
แต่เพิ่นเน้นตัวเดียวส่วนมากเน้นตัวนี้ตัวมักนี่นะ
เฮ้ยแล้วตัวเดียวคนมีบ้ามาแต่ซีนึงแต่มือเกิดเอาโดดเด้
<laughs> เลขมักเนาะ แม่นแถมมาตรงกับความฝันใหญ่บัดแท้งๆสิ
เออ แล้วคนขายแล้วก็ลองเอาตัวเนาะเราสิ
ครับ
ค่ะ
ไปย่างอีหยัง
ค่ะ
หาว่าหรอกที่หนึ่งหัวแต่กี่เราถือบักหลายหนึ่ง
ครับ
หยัง
คันถือหลายคันบ่ถือก็
แต่บ่เห็น
อิหยังหา
โอเคแล้วว่ะ
ช่อง
หยัง
บ่เสียดายข่อยบ่ซีเรียสเพราะว่าข่อยมักแล้วว่ะ
ผมมีตาแดง ตัวว่าตัวอิงฮอต
อัดคลิปอยู่
แนวมักเนาะมาว่าสิไปซีเรียสมันหยังแล้วว่ะ
เจ้าจะไปหาคือคอยบอกคอยลงให้แล้วก็คือลง
<laughs> มักตัวนี้ก็ฟาดเลยติ
มันบ่มีมันสิโฆษณา
มันถือหวดนี่หวดหน้าก็มีหมอเว้าไปสิเด้หมอบ่ได้ไปเว้าอันนั้นคือผู้อื่นได้อ้วน
ครับ
ข่อยพูดหัวหลายสิตาย
<laughs>
หัวเจ้าขวนเนาะ มานั่งหันไปหาขายเด้อพ่อท่านลุงเพิ่นว่า
นั่งเฝ้าใหญ่เลยบ่
เออมานั่งเฮียนนั่งป้าน่ะมานั่งคุยข่อยอยู่นะ
ก็นี่ว่าสิเฝ้ายาย ยายนึกว่ายายสิเฝ้าตายายเพิ่นมาอยู่พี่ นึกว่าสิเฝ้าตาอยู่เฮือน
อิหยังเอ่ยเขียวจะ
ข่อยมาลบหญ้าเขาเด้
เกี่ยว
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ยายยากนำหลายนะคิว
โอ้ยบ่อยากนำดอก
ข่อยมาหาลบหญ้าพ่อใหญ่แล้วก็ไปได้มาได้อยู่
บ่เออ
แล้วก็มันพ่อสินอนเฝ้าข่อยแล้วพักผ่อนซื่อ
จังเราสั่งว่าให้เอาหยังบ่นี่เอาน้ำเอาหยังเอาข้าว
เอาน้ำเอากอกยางให้พ่อใหญ่กิน
ๆพักผ่อนซื่อๆ
อืม
เพิ่นกวักมือลัด
เราห่วงได้เราควักเอาเลยเด้
กวักมือไว้ อย่าลืมเอาเขาเอา
ไผ
ตานั่นแล้ว
อันน้ำให้พ่อใหญ่กินเด้อ
เราห่วง
เพิ่นว่าบ่
พ่อใหญ่พ่อแห้งครับ
แมน
แล้วยานเฮามาเอาแต่เลข
อย่าลืมเอาน้ำเอากอกยาเอาหยังให้เรียบร้อย
เรียบร้อยได้แล้วเออเราบอกเรา
แล้วบอกบ่
แล้วเว้า
ควัก
บอกก็บอกแล้วไปพุ่นกองสลากแล้วว่าบอกของเจ้าบ่
แหม
เออแล้วบอกตัวแล้วบอกเลยคันเรามาฮอดเราหาเขาคือเรา
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นบ่อนซื่อๆเลยเพิ่น
บอกก็เด้
ยาย
มาโลดเด้
หนูอยากโหยายอัน
บ่ค่อยสบายซื่อๆเลยก็แต่เพิ่นมานำแล้ว
อิหยังเกาะ
ฮะ
เจ้าบ่อยากได้เงินบ่
พ่อใหญ่ขอเจ้าเห็นเงินว่าคือหมาแท้เพิ่นว่า มันอยากได้ตัวเงินเนาะเพิ่นว่า โอ้โหฝันคักเนาะก็ลุกมานั่งอยู่เตียงบักลงนึง
ฟันคักเนาะยายเออ
ง่วง
เตียงกว้างๆของเฮือแม่น มุงพันคืนเนาะก็มานั่งเฮ็ดหยังคือเปิดพัดลมมาซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็นอนอยู่เรือนเนาะรักเสาไฟ
ค่ะ
เท่านี้คือนั่นออกมากูคิดพิจารณาอย่าฟ้าวเอิ้นกู <laughs> กูเจอเงินแสนเงินล้านนี่มาเอิ้นกูในหน้าผู้ใดก็ได้เขาว่า
ค่ะ
อีสันก็เอิ้นข่อยไปตลาดอยู่
คือนั่นออกมาแถววัดติ
เออ
เออ ข่อยคือข่อยฝัน
คนกำลังฝันดีเนาะ
สิไปขายให้ไผบัดนี้ยาย
ไปขายผู้ใดเหลือกลืนเที่ยงคืนข่อยก็ว่าไป
เขาบ่ย้านบ่ได้ขายบ่ไปห่วงนำเลขอยู่
โอ้ ห่วงตัวเนาะไปขายเลขก็คือน้ำเด็กเนาะ
อืม
มันให้ใจหึ่มๆอยู่เนาะ
น่ะ
มันฝันคักเนาะ
อื
แต่มันที่ไปจังไหนแล้วความฝันเนาะฝันคักมันน่ะซาใจกับมันมีเงินมันจะทุ่มแม่นเป็นพันเป็นหมื่น
ม สิเอาจักสิเอาเท่าใดบ่ตาว่าสิซื้อเท่าใดบ่
ใจว่า เออเพราะว่าเขาซื้อตัว
อื
มึงว่าบอกกูไปเหยียบใบให้แน่ว่าสันดอก
ม
ไปเหยียบเลยอยู่กองสลาก
อืม
เออไปเมืองไปตัวไป
มันบ่แม่
คมใบบีบไปตัวหูจักอยู่
อืม อืม
มันกระดนนะเนี่ยมันรู้ว่าร้อยตัว200 ปีบ่เกิดมาน่ะเห็นโดดได้
เกิด
อืม
ต้น
มาก็เห็นเลยบ่ยาย
โอ้ยเห็นโต
จักปีแล้วเฮ้อต้นนี้แม่
โอ้ยแต่ข่อยก็60กว่า60ไปแล้วเนาะ60 70 ไป
อันเห็นอยู่ต้นนั้นเลขหยังก่อนเมื่อนั้นเมื่อวานก่อนอ่ะ
นี่ไหน
เห็นอยู่ต้นเลขหยัง
มันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยเนาะ
เออ
โอ้
ตัวเดียวกัน
มื่อนี้ให้เพิ่นไปเหยียบกองสลากให้มื้อนี้
ลูกสาวก็โทรมาจ้าโทรมา อีแม่อีพ่อซื้อเลขตัวไหนข่อยสิโทรไปซื้อน้ำปลาเขียว
อืม
ยายซื้อนักเลยย่างกันซื้อคักแต่เด้
ค่ะ
มันจะซื้อคักแต่เลยอีเขียวคันซื้อมันซื้อหลายแต่เด้
อืม
อืม
มันบอกแล้วเขามันบ่คืออีเขียวเนาะเขาบ่เงินเนาะ
ค่ะ
มันจะอะไรมันก็ถือตัว
น้องบ่
เออลูกสาวหลาน
ลูกสาวหลาเจ้า เขากระทืนเอาแล้วแม่
เขามีทุนมีห้อนเนาะ
อืม
มันก็อยู่น้ำข่อยนี่ล่ะ
ค่ะ
มันน่ะเลี้ยงข่อยน่ะบ่เลี้ยงข่อยดอกข่อยเลี้ยงมันเลย <laughs>
แล้วก็มา
ไปขอแต่เงินจากกูหาไว้อีหยังดอกอีจ่ากันดอก
ยายแล้วก็มาคุมื้อเนาะ
อีแม่
แล้วก็มาซอยเหลือเจ้า
ก็หาไว้ถามหมู่ข่อยนั่นล่ะ
อืม
โอ้ยอยากกูเศร้าอยากหาเด้ข่อยว่ามื้อเช้า
อืม
เอ้าถอนคือว่าไปแนวนี้พุ่นเนาะเพิ่นว่ามื้อเช้า
ตากันย่างได้ ค่ะ
คือว่าไปไล่ตังถึงแม่มึงกูใจหายกูจะมาถาม
อืม อื
ลูกมันก็ขวดแต่กูเนาะข่อยว่า
ม อ้าว
ไปเถิดเทอมมาเบิดเงินหน่อยเด้เปิดเทอมนี่
อ๋อ บ่ยาย
เฮ้ย สิขึ้นม.4มันยังเปิดเทอมเนาะ
อืมเอารถคือดัง
ลองมึงธรรมดาบ่ ใช่เราไปเปิดเท่า
รถหน้าเทอมหน้าถ้ำเจ้าสิออกตัวนี้บ่ยาย
แล้วเพิ่นไป
เฮ็ดหยัง
5775
เดี๋ยวเราไป
แล้วไปเฮ็ดหยัง
อืม
โอ้เราไปหารถเรา
อืม ฝันคักฝันแหน่อุบาทยายก็ได้
ข่อยฝันอีหลีเด้อข่อยว่าข่อยเว้าอีตึง
เขาเขียนให้เนาะยาย
ข่อยว่าก็อีตึงอีตึงว่าข่อยยังสิซื้อหลายได้ป่านข่อยมีเงินนี่ข่อยเทิงข่อยส่งลูกข่อยไปเรียนมันก็เบิดเงินหลายแล้วอ่ะ
อืม ตัว ตัวใดก็ยายอัน3
ซื้อเอาแต่3 3 3 3กับ 3คักเนาะ
3 3 เออ3 3
33 กับ 41
บ่แล้วเขาเขียนให้นำเด้
เออบอกข่อยว่าสีหนึ่งข้างล่างมันก็แบมือออกมาสิเลขไล่จ้าอยู่มือมันเนาะ
ค่ะ เขาเขียนให้นำเด้เนาะ
ค่ะ
มันเขียนใส่ฝ่ามือมันมาเนาะ
ยาย อันอิหยังก็ล่างดอก
ตัวใหญ่มันเกิ่งอยู่แม่ว่า
เฮ้ยก็ตัวไงมึงเห็นว่าเขาเจ้านั่งเตะเขาเจ้านั่งซุ่มนุ่มกัน
บอกทั้งบนทั้งล่างเนาะยาย บอกทั้งบนทั้งล่าง
เขานั่งนุ่มกันคนหลายคักแท้
อืม
ค่ะ
บ่เคยฝันเห็นมันจักเที่ย
เป็นเพื่อนกัน
อืม
อืม
เป็นเพื่อนกันบ่แม่เพิ่น
เออมันเขาไปขายไงเป็นเซี่ยวกันตัวอยู่บ้านน้องขามอยู่น้ำกันกินน้ำกันแต่น้อย
เพิ่นเสียบ่แม่
บ่เสียแล้วมันบ่ขายของคักตีท่า
เดี๋ยวนี้เด้ เดี๋ยวนี้ก็
มันก็ขายของอยู่บ้านน้องขาม
เดี๋ยวนี้ก็อยู่นี่บ่
เออน้องขามผมบ้านมันหลังเฮา
อ้าวยายลืมถามอายุเลายาย
อายุเราเท่าใดน่ะ
ก็พ่อหมูข่อยบ่อยู่แล้วข่อยก็ซื้อน้ำมันแล้วก็ไปเอาอยู่เลยผมว่ามันหลาย
บ่
เอา
ตัว
เอาติ
เอา
ข่อยก็ซื้อตัวมันบอกข่อยแล้วข่อยไปซื้อแม่มันหลาย้ตัวเลย
โอ คันเพิ่นบอกบ่ต้องถามอายุบ่ต้องถามหาบ้านเลขที่ให้เอา
บ่โอ้
ถามอี
บ่มี
ตัวที่เพิ่นบอก
หยังเนาะ มันบอกบ่แห้ง
นั่นนะก็แม่นความเพิ่นแหละเนาะ
เอาเน้นให้ท่านผู้ชมฟังอีกย้านแต่ลืมแล้วเนาะของยาย
เรียกเดี๋ยวนั้นก็เขียนว่าอยู่นั่นแหละมันสิจังไดล่ะเนาะเฮาก็พวกเพิ่นเว้าเนาะ
เนาะ เอามีเนาะ
ค่ะ
มันบ่ตั้งใจว่าบ่เนาะ
ยายอืม
ห่วยตัวเก่าแล้วบอกมังเกิงปานนั้นบอกเขียนตัวใหญ่ปานนั้น
ไม่บอกคักเด้ เลาเขียนให้ลางนำเด้
ก็คือกันล่ะกับอยู่กกไม้นี่ล่ะ
33 กับ 41เนาะแม่ 33กับ 41 เน้น
33กับ 41 ลาง
เฮาก็เห็น41เห็น33คือเก่าตัวอยู่กกนี่ก็เดิน
ค่ะ
มันก็เรียกตัวเดียวกันเนาะ
แม่นตัวเดียวหมดว่ะ
โอ้ยปู่
โพดผายแท้ๆปู่
ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ลูกหลานมาฮอดมาถึงกะ
ข่อยก็บ่ได้
อืม
มีส่ำนี้ล่ะเด้
ลำได้คันซื้อแล้วข่อยก็บ่ได้ไปไหนข่อย
อ
อืม
คนมาถามข่อยก็บ่ได้ว่าบ่
ซื้อแล้วก็ถ้าฟังแล้วเนาะยายเฮ็ดจั่งใด
ถือก็ถือบ่ถือกูบ่บอกกูหรอกหาบ่ถือกูสิให้กู
ไปตลาดนั่นให้ถามแหน่ <laughs> คนแตกตึมๆบ่
โอ้ยเขาก็หลายเถอะเนาะย่างไปไสมันก็เบิดคงตลาดเนาะ
เพราะเขาหนูว่าโอ้ยคันแม่เนาไปนี่บ่แม่นเด้ที่
ไทบ้านนั่นก็มาถามข่อยทั้งบ้านโคกบ้านโนนสะอาดพุ่น
ค่ะ เข้ามาจังไดแม่
อีแม่ข่อยเห็นเจ้าคนคึกคักที่แม่ข่อยก็สิซื้อน้ำเจ้าเด้อมันก็ว่า
ข่อยมักนำเจ้าอยู่บ่
เออมันว่า
หนูยังมีคนมักนำเราอยู่บ่ยาย
มันก็ว่าตัวเขามาซื้อของเขาว่าเออซื้อรถอีหลาข่อยก็ว่า
อื
คนบ่ซื้อกิน
จังซี่ล่ะ
ม
มันซื้อเลขก็จักตกมาใส่เด้เนาะว่าบ่มีเขาก็ยังไปหามาซื้อ
เงินบ่ <laughs> ว่าเงินซื้อกินนี่มันหายากเงินซื้อเลขหา
โอ้ย สดีแท้ เฮ้ยอีสัน
เอามันมักอยู่เด้เนาะ
ง่ายอะ
ยินบ่ซื้อเลขไงอีนั่นเห็นเด้อจอบแต่แท้ได้หลานข่อย
ผู้ใด
บ่
ซื้อเลขอันซื้อแต่ใบพันน้อยหุ่นมันอยู่หุ่น
ผู้ใด
เอ้า
บ่
ซุ่มหุ่น
บ่
ตามันซ่อนเล่นตายหน่อยมันแสกๆนึงเห็นบ่
อ๋อ
เงินค้ำก็สร้างอย่าเห็นมันเห็นขนาบดีมันสิซองอย่าแบบมันสิซองแนมบัดมันก็สิไปบอกโทรไปบอกว่ามันอย่าส่งเงินมาเด้อเงินยายหลายมันก็
ค่ะ
เอ๋บ่อ้อ
ว่าไปโลดมันเห็นบ่ได้เด้ ข่อยมักข่อยเสี่ยงดีแท้ๆเด้
อ๋อ
ให้เห็นบ่ได้เด้
แม่เขาเบิ่งคลิปแล้วเด้ว่าเจ้าซ่า
มันเว้าเป็นมันเว้าเป็นเด้มันเว้าเป็น ว่ามันเว้าเป็นเด้มันซอแม่มันเป็นเด้
เมื่อเช้านี้เขาว่าเขาได้ตัวใดมา
ถามอีเขียวมันซอเป็น
ฮะ
เว้าบ่ม่วนพร้อมบ่แล้ว
เขาโทรมาขายครีมว่าเขาโทรมานั่น
ผู้ใดโทรมาขายครีม
น้อง
อืม
บ่
อืม
เว้าเป็นแท้เด้
บ่ยาย
อ๋อ
ว้าย
ร้านน่ะบ่ธรรมดาบ่
บ่ธรรมดาเด้ออีห่านี่
อืม
อืม
ข่อยยังเที่ยวข่อยก็ตีเอาตัวใหญ่ๆข่อยก็ตีเด้
อืม บ่ยาย
มาเก็บเห็ดอันนั้นบ่อยู่ค่าบ่
โอ้ย
อืม
เพิ่นอยู่พุ่น
แซ่บเด้
เฮ็ดอยู่ข้าวไปขายหันเมื่อ
ต้ม
มันมาเออได้เฮ็ดขาวยอข้าสิเอาไปหยัง
อร่อย
ต้มมันไหมไอ้เขียว
จุ่มมัน
เอ้ย
ต้มแบบบ่ให้มันออก
โอ้ข่อยไปขายได้ขึ้นเป็นพัน
ขมๆจังหน่อยมันแซ่บๆ
อื
ค่ะ
มีรสชาติดีเด้
ม
ว่ามันเจ้าบ่
เฮ็ด
ป้า
มาเนาะ
น่ะบ่
ดึงไปบ่นี่ไอ้เขียวดึงไปบ่
เออข่อยเก็บเสียเทละกะตาแต่ละหาเพิ่นว่าหั่นเนาะ
ดึงไปให้ละมองเจ้านั่น
เฮ็ดอยู่ข้าบ่แม่
เออบางบ่เจ้าบ่มาเนาะเฮ็ดขมมืดบ่อยาก
อืมนะคะมันยาย โอ้ยคือมานั่งใกล้ไก่ข้ามมดแดงแท้
ต้มไปขายบ่ซั่นโอ้ข่อยอยากอาบน้ำ
ไป
ยาย
โอ้
แม่ไปอาบน้ำซะก่อนไปมันร้อน
ย ข่อยไปอาบน้ำข่อยพุ่น
อืม
ให้แม่ไปอาบน้ำ
เสียผ้าข่อยอยู่ตารางโอ้โอ้โอ้ข่อยฮ้อน
อืมๆ
ให้แม่เรา
ข่อยเอา
ก็แม่นแหละค่ะเป็นจั่งใดคะฟังคุณยายเว้าแล้วเป็นจั่งใดคะเป็นจั่งใดคะชอบหรือบ่ฮึไม่ชอบเลขตัวนี้นะคะเป็นความฝันของเพิ่นนะคะความฝันของเพิ่นที่เพื่อนสาว
<laughs> <laughs>
มาเขียนเลขให้นะคะ แถมบอกบนแล้วก็บอกล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสิได้โชคลาภนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อบัดนี้ได้เพิ่นบอกย้ำนะคะ เพิ่นชอบนะคะก็ว่า33แล้วก็41นะคะ35นะคะ สรุปเจ๊ว่ากับเจ๊ตังหรือไม่ก็บุญธรรมนำโชคก็จะสรุปปิดท้ายให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นเลขที่เพิ่นเว้ามากับ33แล้วก็41 35เด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อจะแถมด้วยกับ4554นะคะท่านผู้ชมเลขอยู่กอกล้วยเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ว่านี่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ